สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ มื้อนี้แคนดี้สิพาไปเบิงนะคะ ว่าหนึ่งวันของการทำงานของแคนดี้นะคะ กับรถแห่ลำแพนเต้ยสะเดิดหน่วยสองสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปรู้จักกับอาจารย์นักดนตรีกันเลยค่ะ ส่วนผู้แรกนะคะก็คืออาจารย์มือกีตาร์หน้าหยือสุดหล่อของเฮาต่อมาก็เป็นอาจารย์มือกลองเดาเลิศพี่น้องมึงแต่หน้าโลด <laughs> ส่วนนี้ก็คืออาจารย์มือเบสนะคะมือเบสเอลหวาน และผู้ต่อมานะคะก็คืออาจารย์มือคีย์บอร์ดแต่งต้องมีคำว่าแต่งนะพี่น้องค่ะ ส่วนนี่หล่อกว่าหมู่ก็คืออาจารย์มือเซกโอ้มือแซก สำหรับผู้นี้เพิ่นสิหล่อกว่าหมู่เด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้จัดการรถแห่นะคะ ก็คือพี่สร้างของเฮานั่นเอง ส่วนเสื้อสีฟ้าๆว่างหันนี่ก็คืออาจารย์มือมิก แล้วก็นักร้องชายสุดหล่อของเราสองคนพี่น้อง โอ้ยละสะออนอีแม่กางเกงแดงเฮาเนาะเราคือสิฟ้อนเมื่อย เดี๋ยวต่อไปนี้พี่น้องสิได้ตื่นตาตื่นใจกับการเดาของแคนดี้เด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งไปก็ยังหัวเจ้าของอยู่บ่เซาโอ้ย คนอีหยังล่ะมักเดาคัก เดี๋ยวต่อไปนี้สิพาพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งการทำงานของแคนดี้เป็นบางช่วงบางตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเว้าแล้วก็ไป ก็หลังจากเสร็จงานแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านแพงกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวมื้อนี้นะคะก็เป็นอาหารเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนเดิมค่ะ ได้แกงจืดแล้วก็พะโล้มาค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของมื้อนี้เด้อ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ